เฮ้ยนั่นมันถุงอะไรนั่นมันถุงอะไร นี่มันถุงดำอะไรอ่ะ นี่มันนึกถึง Dexter เลย ผมคิดถึง Dexter ทันทีเมื่อเห็นถุงแบบนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ มันคือถุงขยะนะครับผม มันคือถุงใส่ขยะที่คนที่เขาพายเรือมาแถวนี้นะ อาจจะเป็นเทศบาลนะ เป็นคนเก็บขยะ เขาเห็นขยะมันเกิดลอยน้ำ เขาก็เอาขยะมาใส่ถุงเอาไว้ แล้วก็วางไว้แบบนี้ เพื่อรอเอาไปทิ้งนะครับ อีกทีหนึ่งนะ ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าคุณเดินมาและเห็นถุงแบบนี้วางตรงนี้นะครับ อย่าคิดเป็นถุงของ Dexter นะครับ มันไม่ใช่ถุง Dexter มันคือถุงขยะนะครับผม โล่งใจกันได้นะครับ นี่ซูมไปดู ชัดๆนะ ถุงขยะนะครับ ไม่ใช่ถุง Dexter คนที่ไม่รู้ว่า Dexter คืออะไร ไอ้บักนี่มันพูด Dexter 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 คืออะไร ไป search ดูใน Google ได้เลย Dexter Dexter นะครับ มีทั้งหมด 8 episode ด้วยกันนะครับผม ไป search ดูเลยเป็นซีรีส์ที่โคตรจะมันนะครับผม ชอบมาก โอเค มาล่ำลากันด้วยวิวตรงนี้นะครับผม โอเค บ๊ายบาย